สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังคงตึงเครียดอยู่นะคะ แค่ถ้อยแถลงเดียวจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ก็สามารถสั่นสะเทือนกระดานการทูตได้ทั้งกระดานเลย
ครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลจากสำนักข่าวรอยเตอร์สในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เพื่อถอดรหัสคำพูดที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่ว่ามันซ่อนนัยยะเชิงยุทธศาสตร์เอาไว้เยอะมาก
ใช่เลยครับ คือประเด็นที่น่าสนใจที่สุดอาจจะไม่ใช่แค่เขาพูดอะไรนะครับ แต่เป็นเขาพูดทำไมในตอนนี้
อืม จังหวะเวลา
ครับ เพราะคำประกาศนี้มันไม่ได้ลอยขึ้นมาเฉยๆ มันเกิดขึ้นท่ามกลางการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันเกิดขึ้นก่อนหน้าการประชุมที่อาจจะชี้ชะตาสงครามได้เลยทีเดียว
ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือการลองเอาจิ๊กซอว์ชิ้นต่างๆ มาประติดประต่อเข้าด้วยกัน ทั้งคำพูดบนโต๊ะแถลง
ครับ
เสียงระเบิดในสนามรบ แล้วก็เกมการเมืองที่เดิมพันสูงมากๆ เพื่อทำความเข้าใจให้ลึกที่สุดว่า สันติภาพที่แต่ละฝ่ายกำลังพูดถึงเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือภาพเดียวกันหรือเปล่า
หรือเป็นแค่ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป้าหมายของตัวเองเท่านั้นเองครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มแกะรอยกันที่จุดศูนย์กลางของเรื่องนี้เลยดีกว่า สารจากประธานาธิบดีปูตินที่เผยแพร่ผ่านสำนักข่าวทัสของรัสเซีย
ครับ
ใจความสำคัญก็คือ ถ้ายูเครนไม่ต้องการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี รัสเซียจะใช้กำลังทหารเพื่อให้บรรลุเป้าหมายทั้งหมด
ฟังเผินๆเหมือนยื่นข้อเสนอนะครับ แต่ก็แฝงคำขู่ไว้ชัดเจนมาก
ชัดเจนมากค่ะ
ใช่ครับ มันคือการทูตเชิงบีบบังคับ หรือ coercive diplomacy ซึ่งจังหวะเวลานี้สำคัญมาก อย่างที่เกริ่นไป
ค่ะ
คำพูดนี้ออกมาหลังจากที่รัสเซียเพิ่งจะเปิดฉากโจมตีทางอากาศด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธระลอกใหญ่เลย
อือหือ ซึ่งทางฝั่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็มองว่านี่เป็นหลักฐานเลยว่ารัสเซียไม่ได้จริงใจ
ถูกต้องครับ เขามองว่านี่คือเจตนาที่จะทำสงครามต่อ ไม่ได้อยากจะเจรจาจริง
แล้วจังหวะที่ว่านี้มันก็ไปเกิดขึ้นก่อนหน้าเหตุการณ์สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งพอดีเป๊ะเลย
ๆ ใช่ครับ
ก็คือการประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นระหว่างประธานาธิบดีเซเลนสกีกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐที่ฟลอริดา
ครับ
พอพูดถึงวอชิงตัน สัญญาณนี้ก็คงส่งไปถึงการประชุมที่ฟลอริดาโดยตรงเลยสินะคะ ไม่ใช่แค่เนื้อหาแต่จังหวะเวลานี่คือตั้งใจมาเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ นี่คือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก ๆ ไปยังผู้เล่นหลักทุกคนบนกระดาน ทั้งเคียฟและก็วอชิงตัน
ค่ะ
ก่อนที่การเจรจาเพื่อวางกรอบสันติภาพจะเริ่มขึ้นด้วยซ้ำ มันคือการพยายามจัดฉาก หรือวางกรอบการเจรจาเอาไว้ล่วงหน้า
เหมือนเป็นการบอกว่านี่คือจุดยืนของเรานะ
ใช่ครับ แล้วนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าคุณไม่เล่นตามเกมนี้
แล้วบนโต๊ะเจรจาที่ฟลอริดานะคะ ประเด็นอะไรที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ แล้วก็น่าจะเป็นปมที่ขัดแย้งกันมากที่สุดคะ
จากข้อมูลของรอยเตอร์สชี้ไปที่ประเด็นคลาสสิก แต่ก็สำคัญที่สุดเลยครับ ก็คือเรื่องดินแดน
เรื่องดินแดนอีกแล้ว
ครับ โดยเฉพาะอนาคตของภูมิภาคดอนบาสทางตะวันออก และก็ยังมีประเด็นที่เปราะบางมาก ๆ คือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเชีย
อืม
ปัจจุบันอยู่ใต้การควบคุมของรัสเซีย แต่ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งสองฝ่ายปล่อยไปไม่ได้เลย
แต่เงื่อนไขที่รัสเซียเคยยื่นมาก่อนหน้านี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ
การจะยอมรับนี้มันก็เหมือนยอมเสียอธิปไตยของตัวเองไปเลย
ประเด็นนั้นแหลมคมมากครับ เพราะว่าเงื่อนไขที่ปูตินเคยเสนอไว้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือ ยูเครนต้องถอนกำลังทหารออกจาก สี่ ภูมิภาค
ค่ะ
คือ ดอนบาส ซาโปริเชีย และก็เคอร์ซอน รวมถึงต้องล้มเลิกความตั้งใจที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ด้วย
อือหือ
ซึ่งสำหรับยูเครนแล้ว อันนี้มันไม่ใช่การเจรจาครับ มันคือคำสั่งให้ยอมจำนนเลย
แต่ในอีกมุมหนึ่ง การยื้อสงครามต่อไปมันก็มีต้นทุนที่สูงมากนะคะ การสูญเสียดินแดนอาจจะเป็นราคาที่บางฝ่ายในโลกตะวันตกเริ่มมองว่าคุ้มค่าหรือเปล่าเพื่อที่จะยุติสงคราม
นั่นเป็นคำถามที่ผมว่าประธานาธิบดีเซเลนสกี้กำลังเผชิญอยู่ทุกวันเลยครับ
ค่ะ
มันคือการเดินบนเส้นลวดที่ตึงเครียดมากๆ ด้านหนึ่งก็คือโยรนในประเทศ ศักดิ์ศรีของชาติที่ยอมไม่ได้ที่จะเสียดินแดนไปแต่อีกด้านหนึ่งคือความเหนื่อยล้าของสงคราม
อือฮึ
แล้วก็แรงกดดันจากพันธมิตรบางประเทศที่อยากให้สงครามจบลง
ค่ะ
ดังนั้นพอปูตินตอกย้ำเรื่องการใช้กำลัง มันจึงเหมือนเป็นการโยนระเบิดแรงกดดันลูกใหม่เข้าไปกลางวงสนทนาของยูเครนกับพันธมิตรทันทีเลยครับ
แล้วในขณะที่การทูตกำลังเดินไปแบบตึงๆแบบนี้นะคะ ที่แนวหน้าเองก็ร้อนระอุไม่แพ้กันเลย
ใช่ครับ
มีรายงานเข้ามาว่าฝ่ายรัสเซียได้เผยแพร่ข้อมูลอ้างว่ากองกำลังของตัวเองได้เข้ายึดเมืองสำคัญหลายแห่งในภูมิภาคโดเนตสโก แล้วก็ซาโปริเชีย
ครับเมืองฮูเลียโปกับเมอร์โนกรัด
ค่ะ
แต่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่สงครามข้อมูลข่าวสารเข้ามามีบทบาทอย่างเต็มที่เลย
เออ
เพราะว่าแทบจะทันทีที่มอสโกประกาศ กองทัพยูเครนก็ออกมาโต้กลับทันควันเลยครับ
ค่ะ
โดยระบุว่าคำกล่าวอ้างเรื่องการยึดคูเลียโปกับเมอร์โนกรัดเป็นข้อความเท็จโดยสิ้นเชิง
อือฮึ
แล้วก็ยืนยันว่าการต่อสู้ยังคงดุเดือด แล้วฝ่ายยูเครนก็ยังคงคุมพื้นที่ส่วนใหญ่เอาไว้ได้
การอ้างสิทธิ์เหนือเมืองอย่างฮุนลุยโปเนี่ยแหละค่ะ มันสัมพันธ์กว่าแค่การปักธงโชว์หรือเปล่าคะ ในทางยุทธศาสตร์มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ไหม
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยครับ เพราะการอ้างสิทธิ์เหนือเมืองฮุนลุยโปเนี่ยมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมาก
ค่ะ
เพราะมันเป็นชุมทางรถไฟที่สำคัญที่เชื่อมต่อไปยังเมืองซาโปริเชียได้
อ๋อ
การควบคุมจุดนี้ได้จะส่งผลกระทบมหาศาลต่อสายพานการส่งกำลังบำรุงของฝ่ายตรงข้ามเลย นี่จึงไม่ใช่แค่การอ้างสิทธิ์ลอยๆ ครับ แต่เป็นการพยายามสร้างภาพความได้เปรียบในจุดที่เป็นคอขวดทางทหาร
ซึ่งรอยเตอร์สก็ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจนะคะว่า การจะเข้าไปพิสูจน์ความจริงว่าใครกันแน่ที่ควบคุมพื้นที่เหล่านั้นอยู่ มันทำได้ยากมากในสถานการณ์ปัจจุบัน
จริงอย่างที่ว่าเลยครับ เพราะการเข้าถึงพื้นที่สู้รบของสื่ออิสระเนี่ยถูกจำกัดอย่างเข้มงวดมาก
ค่ะ
ทำให้เราในฐานะผู้รับสารต้องอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เรียกว่า หมอกแห่งสงคราม หรือ Fog of War
อืม
ที่แต่ละฝ่ายต่างก็ป้อนข้อมูลในมุมของตัวเองออกมา แล้วข้อมูลพวกนี้มันเชื่อมโยงโดยตรงกับเกมการเจรจาเลยนะครับ เพราะหากสุดท้ายการเจรจาไปจบลงที่แนวคิดหยุดยิงตามแนวรบปัจจุบันหรือ ceasefire in place
แนวคิดหยุดยิงตามแนวรบปัจจุบันนี้ฟังเผินๆเหมือนเป็นทางออกที่ง่ายที่สุด แต่ในทางปฏิบัติมันซับซ้อนแล้วก็อาจจะอันตรายมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีความเสี่ยงจะกลายเป็นเหมือนกรณีเกาหลีเหนือใต้ ที่ทางเทคนิคยังอยู่ในภาวะสงครามกันอยู่แค่ไม่มีเสียงปืนหรือเปล่า
ถูกต้องครับ นั่นคือความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของการแก้ปัญหาแบบนี้เลย มันไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริง
ค่ะ
แต่มันคือความขัดแย้งแช่แข็ง หรือ frozen conflict ที่พร้อมจะปะทุขึ้นมาใหม่ได้ทุกเมื่อ
อืม
และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการอ้างว่ายึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีกหนึ่งแห่ง หรือยึดเนินเขายุทธศาสตร์ได้อีกหนึ่งลูก ถึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวด
อ๋อ
เพราะพื้นที่ทุกตารางนิ้วที่เปลี่ยนมือไปในวันนี้ อาจกลายเป็นเส้นเขตแดนถาวรในวันพรุ่งนี้ได้ทันทีเลย นี่จึงไม่ใช่แค่ข่าวการรบครับ แต่มันคือการสร้างอำนาจต่อรองบนแผนที่ด้วยเลือดและเหล็กจริง
โห พอฟังแบบนี้แล้วเหมือนกับว่าทุกการเคลื่อนไหวเลยนะคะ ทั้งคำพูดในห้องแอร์ ทั้งการสู้รบบนดินโคลน มันถูกออกแบบมาเพื่อส่งผลต่อโต๊ะเจรจาโดยตรง
ๆ ใช่ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องการทหารอย่างเดียว ถ้าอย่างนั้นเรามาลองถอดรหัสยุทธศาสตร์เบื้องหลังกันให้ชัดๆ อีกทีดีกว่าค่ะ ว่าเป้าหมายของท่าทีแข็งกร้าวในจังหวะนี้คืออะไรกันแน่
ได้เลยครับ ถ้าเราวิเคราะห์ในเชิงโครงสร้างการเจรจาระหว่างประเทศ การส่งสัญญาณแข็งกร้าวก่อนคุยเนี่ย มักจะมีเป้าหมายซ้อนกันอยู่หลายชั้น อย่างแรกเลยคือการกำหนดกรอบการคุย หรือ framing
ค่ะ
เป็นการพยายามสร้างเรื่องเล่าหรือ narrative ว่า รัสเซียพร้อมที่จะจบนะ แต่เป็นยูเครนที่ไม่ยอมรับสันติวิธี
อ๋อ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเอง
ถูกต้องครับ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้กำลังต่อไปหากการเจรจาล้มเหลว
เป้าหมายที่ สอง ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเพิ่มอำนาจต่อรองหรือ leverage โดยตรงเลย การโจมตีก่อนหน้าพร้อมกับการอ้างว่ายึดพื้นที่เพิ่ม มันเหมือนเป็นการบอกเป็นนัยๆว่า นี่คือราคาที่คุณต้องจ่ายถ้าไม่คุยกับเราตอนนี้
ใช่ครับ
ยิ่งปล่อยให้เวลาผ่านไปต้นทุนของคุณก็จะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ นะ อะไรแบบนี้
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ และมันก็นำไปสู่เป้าหมายที่ สาม คือการส่งสัญญาณอย่างคนกลางหรือ signaling the mediator
อืม
ในที่นี้ก็คือสหรัฐอเมริกาอย่างชัดเจน เป็นการกดดันให้วอชิงตันต้องพิจารณาว่า การผลักดันยูเครนให้ยอมรับเงื่อนไขบางอย่างของรัสเซีย อาจจะดีกว่าการปล่อยให้สงครามยืดเยื้อ ซึ่งจะสร้างภาระให้สหรัฐต่อไปไม่รู้จบ
อื ม แล้วมันมีเป้าหมายอื่นอีกไหมคะ นอกเหนือจาก สาม ข้อนี้ที่อาจจะซับซ้อนกว่านั้นอีก
มีครับ และอาจจะเป็นเป้าหมายที่คนมักจะมองข้าม คือการส่งสัญญาณถึงคนในประเทศของตัวเอง
อ๋อ
โดยเฉพาะกลุ่มอำนาจสายแข็งกร้าวหรือ hardliner การแสดงท่าทีแข็งกร้าวเป็นการยืนยันว่า แม้เราจะเข้าสู่โต๊ะเจรจา แต่เราไม่ได้อ่อนข้อนะ
เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับฐานอำนาจของตัวเอง
ใช่ครับ ป้องกันข้อครหาว่ากำลังจะยอมแพ้ให้กับแรงกดดันจากตะวันตก
กลายเป็นว่ายิ่งเราพยายามจะคุยเรื่องสันติภาพ ก็ยิ่งเห็นรอยแยกและความขัดแย้งที่ชัดเจนขึ้น เหมือนสันติภาพของแต่ละฝ่ายมันอยู่กันคนละโลกเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ภาพที่ปรากฏจากข้อมูลทั้งหมดของรอยเตอร์ส มันชี้ไปที่ทางตันเชิงโครงสร้างเลย เพราะนิยามของคำว่าสันติภาพของทั้งสองฝ่ายยังอยู่ห่างกันไกลมาก
ค่ะ
สำหรับสันติภาพในมุมมองของรัสเซีย คือสันติภาพที่มาจากการที่ยูเครนยอมรับความเป็นจริงใหม่ หรือ New Reality
อืม
นั่นคือการยอมรับการสูญเสียดินแดน ยอมรับสถานะความเป็นกลาง เป็นสันติภาพที่เกิดจากชัยชนะของฝ่ายหนึ่ง
แต่สำหรับสันติภาพในมุมมองของยูเครนและพันธมิตรล่ะคะ
คือสันติภาพที่ยุติธรรมและยั่งยืน ซึ่งหมายถึงสันติภาพที่ต้องเคารพอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของยูเครน หรือพูดง่ายๆก็คือ รัสเซียต้องถอนทหารออกไป เป็นสันติภาพที่เกิดจากความยุติธรรม
แล้วพอมีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐที่รอยเตอร์สอ้างอิงถึงเข้ามาอีกว่า เป้าหมายสูงสุดของปูตินในการควบคุมยูเครนทั้งหมดนั้นยังไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
คำว่าสันติภาพของฝั่งรัสเซียมันก็ยิ่งฟังดูเหมือนเป็นแค่การหยุดพักรบชั่วคราวเพื่อรอโอกาสต่อไปหรือเปล่าคะ
นั่นคือแก่นของความหวาดระแวงที่ทำลายความไว้วางใจทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ
สำหรับเคียฟและพันธมิตร ข้อเสนอสันติภาพใดๆจากมอสโกจะถูกตั้งคำถามเสมอว่า มันเป็นแค่กลยุทธ์ระยะสั้น เพื่อจัดทัพใหม่ สะสมกำลังแล้วกลับมาโจมตีอีกครั้งในอนาคตหรือเปล่า
อือหือ
ตราบใดที่เป้าหมายระยะยาวยังคงอยู่ ความขัดแย้งในประเด็นพื้นฐานนี้จึงเป็นเหมือนกำแพงขนาดใหญ่ที่ขวางกั้นสันติภาพที่แท้จริงเอาไว้ คำประกาศของปูตินจึงไม่ใช่แค่คำพูดครับ แต่เป็นอิฐอีกก้อนที่ถูกก่อขึ้นบนกำแพงนั้น
ทั้งหมดนี้คือการเจาะลึกเบื้องหลังถ้อยแถลงเพียงไม่กี่ประโยคที่สะท้อนให้เห็นว่าทุกคำพูด ทุกการเคลื่อนไหวในสนามรบ และทุกการประชุมทางการทูตล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองที่ซับซ้อนและมีเดิมพันสูงอย่างยิ่งค่ะ
และนี่คือคำถามทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับ ในยุคที่การยืนยันข้อเท็จจริงจากสนามรบทำได้ยากลำบากขนาดนี้ ภาพลักษณ์ของชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ที่ถูกสร้างขึ้นผ่านสื่อและโลกออนไลน์ มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของผู้นำบนโต๊ะเจรจามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และมันเป็นไปได้หรือไม่ว่า ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ สงครามข้อมูลข่าวสารกำลังจะกลายเป็นตัวกำหนดเงื่อนไขของสงครามจริงในสนามรบไปแล้ว
ขอบคุณที่ร่วมสำรวจข้อมูลเชิงลึกไปกับเราในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบการวิเคราะห์ที่พยายามมองให้รอบด้านแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ